ตอนนี้นะคะก็ในสังคมการตื่นรู้ของเรานะคะก็มีหลายต่อหลายคนมากๆนะคะที่ Ascension นะคะเลื่อนมิติ เลื่อนมิติในที่นี้มันคือเป็นเป็นการรับรู้นะคะเป็นการรับรู้เป็นเป็นมุมมองของ ของสติสัมปชัญญะของเราของ จิตสำนึกของเรานะคะ ที่จะ สามารถอ อยู่ใน โลกทางกายภาพสามมิตินี้แต่ว่า เรา สั่นสะเทือนสูงกว่า มิติทางกายภาพนะคะก็คือเป็นจิตสำนึกของเรานั่นเองการรับรู้การตระหนักรู้ของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย แล้วณเวลาเนี้ยมันคือเวลานั้นนะคะมันคือเวลานั้นที่บอกว่ามนุษย์โลกจะ ascension มนุษย์โลกจะ ascension มันคือเวลานี้นะคะมันคือเวลาที่ เรารอคอย แต่การที่จะ ascension ใน มวลรวมได้เนี่ย คือปัจเจกบุคคลที่เป็นผู้นำที่เป็น Star Seed Light Worker เนี่ย จะต้องอ่าเป็นผู้นำแสงเป็นผู้ถือแสงนะคะที่เราจะ ร่วมด้วยช่วยกันนำนำพาแสงนั้นนะคะให้มันเปล่งประกายออกจาก คือเปล่งเปล่งออกมาจากข้างในของ ของแต่ละคน มันมันมันไม่ใช่ว่าเราจะย้าย โลกไม่ใช่ว่าเราจะ อ ออกไปไหนหรือย้ายสถานที่ไปไหนนะคะ ที่ ผู้ที่ Ascension ในระดับจิตสำนึกแล้วเนี่ย ยังอยู่บ้านเดิม ยังอยู่กับครอบครัวเดิมยังทำงานเหมือนเดิม ยังมีสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมผู้คนเหมือนเดิม หมายถึงทางกายภาพนะคะแต่มุมมองกับสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย มันง่ายขึ้นแล้วก็เราได้สั่นสะเทือนในในในระดับการสั่นสะเทือนที่สูงอะค่ะ เส้นไทม์ไลน์ของของตัวเราเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนไป และสิ่งแวดล้อมภายนอกที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ มันจะสะท้อนมันจะมีปฏิกิริยาตอบสนอง กับเรานะคะที่เราไปมีมุมมองไปรับรู้ไปตระหนักรู้เนี่ย ด้วย ด้วยเส้นไทม์ไลน์ที่มันที่มันสูงอะค่ะ ด้วยเส้นไทม์ไลน์ที่มันสั่นสะเทือน เท่ากันกับการเป็นการความถี่ของของตัวเรานะคะ อันนี้มัน คือบาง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 ครั้งบางคนที่อาจจะมีความเข้าใจผิดซึ่งครูเคยเข้าใจผิดมาก่อนตอนที่ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะคะยังตื่นแบบงัวเงียงัวเงียขึ้นมาเนี่ย คือเรายังนึกภาพไม่ออกแล้วเราก็ไม่รู้ว่า กระบวนการนะคะ กระบวนการมันจะ ไปในรูปแบบไหน มันจะออกมาในลักษณะยังไงนะคะ เราก็จะจินตนาการตามความรู้ความเข้าใจของเราที่ ถูกหล่อหลอมมานะคะ ด้วยข้อมูลในมิติทางกายภาพที่เป็นมิติที่สาม ว่ามันจะต้องเป็นในรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นทางกายภาพมิติที่สาม ให้เป็นรูปแบบนั้นรูปแบบนี้นะคะ แต่พอเราตื่นมาจนณจุดนี้อะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ จิตสำนึกล้วนๆเลยนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึกทางพลังงานทางจิตวิญญาณ ล้วนๆ มัน มันเปลี่ยนอยู่อยู่ทุกลมหายใจที่บอกอะค่ะ คือมัน คือต้นตอแก่นของการที่มันจะเปลี่ยนทางกายภาพได้เนี่ย มันต้องเปลี่ยนทางพลังงานก่อน มันต้องเปลี่ยนทางจิตสำนึกก่อน ซึ่งมันเป็นคุณลักษณะเดียวกันที่ครูเคยบอกว่าซอสใช่ไหมคะ พลังงานต้นกำเนิดเนี่ย ที่ ที่สรรสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาเนี่ย ที่เห็นเป็นรูปกายที่มีมิติที่มีเพลนที่มีอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ซอสเองก็สร้างจากจิตสำนึกนะคะ จากจิตสำนึกของของของตัวซอสเองอะค่ะ ซึ่ง มันเป็นคุณสมบัติเดียวกันกับ เอ่อ being นะคะ สิ่งมีชีวิต ใน ในจักรวาลนี้คือ อ่า สรรพสิ่งอะค่ะ ทุกสรรพสิ่งอะ นั่นคือเป็นคุณสมบัติของการสร้าง คือสร้าง สร้างจากจิตสำนึก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ตื่น เราจะสั่นสะเทือนต่ำ เราก็ กำลังสร้างโลกของตัวเอง กำลังสร้างไทม์ไลน์ของตัวเอง ด้วยความถี่เดียวกัน ด้วยความไม่รู้อะค่ะ สร้างด้วยความไม่รู้ อันนี้คืออยากจะพูดให้แบบเห็นภาพแล้วเคลียร์ชัดๆเลยนะคะ ว่า ผู้ที่ตื่นนะตอนนี้ค่ะ เราสร้างด้วยความรู้ สร้างด้วยความเข้าใจ สร้างด้วยมุมมองใหม่ที่เป็นมุมมองที่ ทะลุม่านพราง เป็นมุมมองที่สูงกว่า มันสร้างด้วย ด้วย ด้วย ด้วยการรับรู้การตระหนักรู้ที่แตกต่างไปจากตอนที่เราหลับไหล ที่เราสั่นสะเทือนต่ำอยู่ในมิติสาม และผู้ที่เป็นผู้นำนะคะ ผู้ที่เป็นผู้นำแสง ผู้ที่เป็น Star Seed Lightworker ทั้งหลาย เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็มีอิทธิพลมากพอที่จะสามารถ ขยับ เปลี่ยนแปลง กายภาพวัตถุอะค่ะ ให้มันค่อยๆเปิดเผย เปิดเผย ความจริงของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ได้นะคะ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ เรา ที่เป็น Star Seed Lightworker ที่เป็นผู้นำแสงเนี่ย เราร่วมด้วยช่วยกันในการใช้จิตสำนึกของเรา ที่เป็นจิตตื่นรู้แล้วเนี่ย ร่วมกันสร้าง เป็นผู้นำสร้าง เป็นผู้นำทาง เป็นผู้บุกเบิก ที่จะเปลี่ยนแปลง โลก เปลี่ยนแปลงเส้นไทม์ไลน์ เปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่ ให้ยกระดับขึ้น แล้วโลกมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ เราที่นั่งคุยกันแค่นี้ไม่มันไม่ใช่แค่เราที่ ผู้คนที่ติดตามทางช่องทางของครูคนเดียวเท่านั้น ผู้ที่ตื่น มีทั้งในระดับผู้นำประเทศนะคะ มีทั้งผู้ที่มีอิทธิพลที่มีชื่อเสียง ที่มีความรู้ ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เป็นด็อกเตอร์ที่เป็น ทำงานอยู่ใน อยู่ในสื่อหรือว่าอยู่ใน ที่ที่สามารถ ส่ง ส่งอิทธิพล ต่อผู้คนมากมายทั่วทุกมุมโลก เราไม่ได้ทำกันแค่ในประเทศไทยไม่แค่ไม่ได้ทำกันแค่ ผู้ที่ตามครูนี้เท่านั้นนะคะคือมองกว้างๆออกไปทั่วโลกเลยอะค่ะทั้งโลกเลยนะคะณตอนนี้มันเป็นไทม์ไลน์ของ Starseed Lightworker ที่ตื่น ที่ยกระดับที่ Ascension แล้วนะคะ แล้ว แล้วก็ เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย ค่อยๆทยอยเปิดเผยเปิดตัวออกมาให้รับรู้ในที่สาธารณะ ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่า ทาง Darknet นะคะเขาก็ปิดบังไว้เท่านั้นเองมันไม่ใช่ว่า เพิ่งเห็นเพิ่งมีเพิ่งนำเข้ามาในโลกอะไรเงี้ยไม่ใช่มันมีมาเป็นร้อยปีแล้วแต่ว่า มันไม่ถูกเอามาเปิดเผยในที่สาธารณะแล้วก็มันไม่ได้ถูกเอามาใช้ ฟรีนะคะมันเป็นการนำเทคโนโลยีต่างๆนั้นน่ะ มาหาผลประโยชน์จากผู้ที่ต้องการ กอบโกยผลประโยชน์ มันก็เลยไม่เข้าถึงประชาชนทุกคนที่ จริงๆแล้วมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์เข้าถึงเท่าเทียมกัน โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นทางกายภาพวัตถุอะค่ะ มันจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆเปิดเผยออกมา ค่อยๆนำออกมา ด้วยผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนนี้ เพราะ ผู้ที่ตื่นผู้ที่เป็นผู้นำแสงอะค่ะ มีหลายระดับ มีหลากหลายอาชีพ มี มีหลากหลายประเภทนะคะ ที่ ที่กระจายอยู่ทั่วโลก ที่เราทุกคนก็เป็นโซแพนที่เป็น จิตวิญญาณลงมาเพื่อที่จะมาทำภารกิจนี้ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละผู้แต่ละคนทั้ง ในโลกกายภาพวัตถุเนี่ย ทั้งผู้ที่มีอำนาจ หรือว่าผู้ที่เป็นคนธรรมดาอย่างครู ก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองในรูปแบบที่เป็นการสร้างสรรค์ของตัวเองว่าจะปลุกคนให้ตื่นได้อย่างไร นี่ก็เป็นหนึ่งในการสร้างสรรค์ของ Starseed Lightworker เช่นเดียวกัน ก็คือเป็นหนึ่งผลงานของซอสเช่นเดียวกันนะคะ ว่าแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยจะปลุกคนอย่างไรดี คือสร้างสรรค์วิธีการปลุก บางคนก็เป็นศิลปินนะคะ นักร้องอย่างเงี้ย ที่เขาจะใช้เสียงนะคะ ใช้เสียงตัวเองในการ ในการ เอ่อ เหมือนเป็นเสียงทำสมาธิได้ แล้วก็มันเป็นคลื่นพลังงานที่สามารถปลุกคนให้ ให้ตื่นได้ ให้ยกระดับคลื่นความถี่ได้ บางคนก็เป็นนักดนตรีที่ อ่า เล่นเครื่องดนตรีต่างๆ รวมไปถึงขันทิเบต รวมไปถึงส้อมเสียง รวมไปถึงอะไรอย่างเงี้ย ที่เขามีความสามารถในด้านนั้น แฮนด์แพน อะไรอย่างเงี้ย ที่เขามีความสามารถในด้านดนตรี บางคนก็ อ่า จิตรกรวาดภาพอย่างเงี้ยค่ะ คือภาพมัน มันมี อ่า คลื่นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ที่แสดงออกถึงคลื่นพลังงานที่ ที่อยู่ในภาพ พอคนไป ไปได้สัมผัสนะคะ พลังงานนั้นมันก็ส่ง ส่งมาสื่อสารมากับผู้ที่จ้องมองกับผู้ที่ได้ ได้ ได้ ได้เห็น ได้ดูเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้มีความสงบภายใน มันก็สามารถปลุกคนให้ตื่นได้ หรือว่าผู้คนที่ออกมาแชร์นะคะ ออกมาแชร์ข้อมูลต่างๆในหลายรูปแบบเนี่ยค่ะ ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันใน ใน การสร้างสรรค์ของตัวเองอะค่ะ ว่าเราจะทำยังไงที่เราจะสามารถ ปลุกคนให้ตื่นได้ นี่มันก็เป็นการสร้างสรรค์ของ Starseed Lightworker ของแต่ละคนที่มันก็สร้างสรรค์ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งณตอนนี้มัน มันเป็นไทม์ไลน์นั้นแล้วนะคะ มันเป็นไทม์ไลน์ที่เราจะเดินหน้าไปสู่ยุคทองใหม่ อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่รู้นะคะว่าจะใช้เวลากี่ปีในการเดินหน้าไปสู่ความสมบูรณ์แบบของยุคทองใหม่ แต่เราได้ก้าวเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับมนุษยชาติ คือ ณตอนเนี้ยมัน มัน เขาเรียกอะไรอะ มัน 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 มันได้ ได้ขึ้นยานพาหนะนั้นแล้ว มัน มันได้ขี่โฟลว์นั้นแล้ว มันได้อยู่บนเส้นทางนั้นเรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่ตื่นแล้วอยู่ใน อยู่ในเส้นทางเนี้ยค่ะ เรา เราได้วิวัฒน์ เราได้พัฒนาแล้วนะคะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ต้องรออะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะ ณ ตอนเนี้ย มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะต้องรออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใน อยู่ในกระบวนการนั้นเรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่อยู่ในเส้นทางแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารนี้มา แต่ว่ามันก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละปัจเจกบุคคลนะคะ ว่าเราเนี่ยจะขัดเกลาตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน เราจะมีสติ เราจะวิวัฒน์ของตัวเองเนี่ยมากน้อยขนาดไหน พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน มันก็ขึ้นอยู่แต่กับ อ่า กับปัจเจกบุคคล แต่ละจิตวิญญาณ แต่ละผู้คนที่จะ อ่า ก้าว ก้าวไปข้างหน้าได้มากน้อยแค่ไหน เท่านั้นเองนะคะ แต่เราอะอยู่ในกระบวนการนั้นเรียบร้อยแล้ว มัน มันไม่ได้ต้อง อ่า รอ รอว่าเมื่อไหร่จะ Ascension รอว่าเมื่อไหร่จะ Ascension ที่เรารอมาปีที่แล้วนะคะ คือณเวลานี้นะคะ เราอยู่ในกระบวนการนั้นแล้ว แล้ว ณ ตอนนี้ค่ะ มันเป็น ไทม์ไลน์ที่มันเร่งกระบวนการเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าผู้คนตื่นรู้เยอะมาก แล้วพลังมวลรวมของแสงสว่างของการตื่นของผู้คนใน ในโลกเราอะค่ะ มันส่องแสงได้แบบ คือมหาศาล คือพลังงานมันเข้มข้น พลังงานมัน มันสามารถที่จะปลุกผู้อื่นได้ตื่นได้ง่ายได้ไวได้เร็วขึ้นมากๆนะคะ อ่า เส้นทางของเราเนี่ยน่าจะไม่ได้ล่าช้าอีกต่อไปแล้วนะคะ ด้วยเราสามารถติดต่อสื่อสารกับ being ที่มีการสั่นสะเทือนสูงได้แล้วด้วย แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นด้วยที่สามารถติดต่อได้ มันก็จะทำให้มันง่ายนะคะ ต่อการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูล เพราะข้อมูลที่เป็นความรู้ที่เป็นความจริงจักรวาลเหล่านี้ มัน มันคือทุกๆข้อมูลทุกๆสัญลักษณ์ทุกๆ เอ่อ คลื่นพลังงานที่ ที่ ที่เราได้รับอะค่ะ มันจะเป็นรหัสเป็นโค้ดทั้งหมดเลย เป็น เป็นรหัสเป็นตัวเลขทั้งหมดที่มันเป็นลักษณะเหมือนแมทริกอะค่ะ ที่เป็นสีเขียวๆ แล้วมันเป็น อ่า ตัวเลข เป็น เป็นตัวเลขยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ ลงมา ที่มันไหลๆๆลงมา คือจริงๆแล้ว สนามพลังงานแม่เหล็กโลกอะค่ะ มันก็เป็นที่เขาเรียกว่ากริดอะ คือมันเป็นตาราง ตารางกริดที่เป็นโฮโลแกรมที่มันสร้างโฮโลแกรม แล้วมันจะมีไอ้รหัสโค้ดต่างๆเหล่านั้นน่ะ อยู่แบบทั่วโลกเลย แล้วก็ทุกคลื่นพลังงานความถี่ที่มันสั่นสะเทือนแต่ละระดับ อยู่ที่ว่าเราอะจะสั่นสะเทือนไป ไปเท่ากับความถี่ไหน แล้วเราก็จะได้รับ ข้อมูลในความถี่ในระดับเดียวกันนั้น อันนี้คืออธิบายให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงตื่น อยู่ๆเราทำไมเราถึงตื่น มันไม่ใช่อยู่ๆเราถึงตื่นนะคะ คือการ การมีชีวิตอยู่ใน ในโลกนี้ค่ะ มันเป็นสามมิติเนี่ย คือเราอะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าไงคะ แต่ว่าการทำงานของเนี่ยในอากาศอะค่ะ คืออธิบายให้แบบชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ อย่างเราเราอย่างท่านๆนะคะ คือมันในอากาศเนี่ย มัน มันมีคลื่นพลังงานลอยอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้ง อ่า พลังงานที่เป็นความถี่ต่ำ ความถี่สูง คือมี มีทุกคลื่นความถี่เหมือนคลื่นวิทยุอะค่ะ เหมือนคลื่นวิทยุ คลื่นโทรศัพท์ คลื่นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย เรามองไม่เห็นเลย คลื่นไฟฟ้าอะไรเงี้ย เรามองไม่เห็นเลยนะคะ เรามองไม่เห็นเลย แต่มันมีอยู่ทั่วไปเลย แล้วทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่ากายเนี้ยที่เป็นหุ่นยนต์ชีวภาพเนี้ยของเราอะค่ะ มันจะสามารถทำงานสอดคล้องร่วมกันกับอวัยวะภายในของเรา แล้วก็การสั่นสะเทือนในสนามแม่เหล็กพลังงานไฟฟ้าที่มัน มันอยู่ใน เป็น เป็นโครงสร้างรวมของมนุษย์หนึ่งคนนะคะ ที่มันจะมีร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณนะคะ ที่มันจะทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะยกระดับนะคะ มันจะช่วยกันแบบยกระดับคลื่นความถี่ไปสู่ความถี่ไหน เราก็จะได้รับรู้ในข้อมูลความถี่นั้น มันก็เลยไม่แปลกใจว่าผู้ที่ยังไม่ตื่นและไม่เคยรับรู้ข้อมูลที่ครูอธิบายไปเนี่ย เขาก็บอกว่ามันไม่มีจริงนะ มันไม่มีจริง มันเขาไม่เคยเห็น เขาไม่เคยสัมผัส แล้วคนทั่วไปในระดับเดียวกันกับเขา ก็ไม่เห็นมีใครเชื่อ ไม่เห็นมีใครเข้าใจ ไม่ มันไม่มีจริงอะ ข้อมูลเหล่านี้มันไม่มีจริงอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้ผิด แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราอะมันสั่นสะเทือนใน ในการรับข้อมูลใน ในคลื่นไหน ข้อมูลอะมันมีจริงอยู่ทุก อยู่ทุกระดับนะคะ แล้วก็มากกว่าที่เรารู้ด้วยซ้ำ ที่เป็นอนันต์นะคะ ที่มีไม่จำกัด ไม่จำกัดนะคะ คำว่าไม่จำกัด ไม่จำกัดเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเปรียบเทียบเหมือนกับว่า หากว่าเราไปคุยกับ อะไรดีอะ อ่ะ เหมือน เหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนที่เราใช้โทรศัพท์ง่ายสุดเลย เมื่อก่อนที่เราใช้โทรศัพท์ที่มันเป็น เป็น เป็นเครื่องที่มันต้องกด กด กด แล้วก็เป็นจอขาวดำ โนเกีย โนเกียเลยนะ สามสามหนึ่ง มั้ง ที่ดังๆอะค่ะ โนเกียแบบนั้น และพอมี สตีฟ จ็อบส์ มาพูดว่าโทรศัพท์ในอนาคตอะ มันจะไม่มีปุ่มอีกต่อไป แล้วมันจะเป็นจอสี แล้วมันจะเป็นจอแบน แล้วมันจะเป็นเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถหาข้อมูลทุกอย่างได้ เล่นเกมได้ แต่ก่อนเนาะ เล่นเกม อ่า แต่ก่อนแบบ สามสามหนึ่งศูนย์ น่ะ มัน มัน มันเล่นเกมงูอะค่ะ เล่นเกมได้แค่นั้นนะคะ ถ่ายรูปก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ต่อไปมันจะถ่ายรูปได้ มันจะทำงานได้ มันจะ คือทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วณตอนนั้นนะคะ ที่คนยังไม่ตื่นกันเลยนะคะ มีคนตื่นนี่คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ของ ของโลกเราที่เป็น แปดพัน ล้านคนน่ะ มีแต่ผู้ที่ อ่า อาจจะเป็นเกจิอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่ปฏิบัติ ที่ เอ่อ เข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย ที่ตื่น แล้วผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน อยู่ในสังคมอะค่ะ มันไม่มีใครตื่น แล้วพอสตีฟ จ็อบส์พูดเรื่องนี้ขึ้นมา ก็ไม่มีใครเชื่อนะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้ ได้ยังไง โทรศัพท์ไม่มีปุ่มกดตัวเลขแล้วมันจะกดได้ยังไง เพ้อเจ้อเพ้อฝันไร้สาระเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเชื่อนะคะ จน Apple ออกมา แล้วโนเกียก็หายไปเลยนะคะ หายไปจากท้องตลาดเลย คือจริงๆแล้วเทคโนโลยีนี้นะคะ ในสังคมการตื่นรู้ที่อยู่ในข้อมูลที่ไม่ได้เปิดเผยในที่สาธารณะทั่วไปอ่ะ ไอเทคโนโลยี iPhone เนี่ย มันก็เป็นเทคโนโลยีต่างดาวนะคะ ที่ สตีฟ จ็อบส์ดาวน์โหลดข้อมูลได้ แล้วก็เอามาสร้างสรรค์ต่อ เป็นนวัตกรรมของมนุษย์มิติสาม เกิดขึ้น แล้วผู้คนก็ใช้กันทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆก็ใช้ในรูปแบบเดียวกัน แล้วต่อไปในอนาคตมันก็จะมีโทรศัพท์ที่เป็น เป็นโฮโลแกรมและทีนี้มันจะไม่ใช่เป็นเครื่องที่จะมาถือเป็นโฮโลแกรมอะค่ะ โฮโลแกรมที่มัน อ่า เหมือนในหนังไซไฟอ่ะ เป็น เป็นคนขึ้นมาเลย คือมองเห็นคนแต่จับต้องไม่ได้อะค่ะ ที่เป็นโฮโลแกรมขึ้นมาเลย ที่จะสื่อสารกันได้ในรูปแบบนั้น ถ้าครูพูดวันนี้นะ เนี่ยอัดวิดีโอไว้เนี่ย วันนี้เขาบอกว่า โอ๊ย มันมีแต่ในหนังเท่านั้นแหละ มันไม่มีความ มันไม่มีจริงหรอก มันมีแต่ในหนังเขาสร้างขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่ ยัง ไม่เชื่อ แล้วก็ยังไม่มีความรู้ แล้วก็ยัง ไม่สามารถ อ่า ดาวน์โหลดข้อมูลหรือสื่อสาร หรือว่า ได้ข้อมูลข้อเท็จจริงนี้ ก็จะไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันจะมีได้ยังไงแบบโทรศัพท์ที่แบบมันเป็นโฮโลแกรมที่มันสื่อสารได้อะ คือมันไม่ต้องเป็นจอแล้ว มันเป็นโฮโลแกรมเลยนะคะ ที่จะสื่อสารกันอย่างเงี้ย แล้วก็คอยดูนะคะ ในอนาคตอันใกล้ คอยดูว่ามันจะเกิดขึ้นไหม ในรูปแบบนี้ค่ะ การทำงานของ เอ่อ กระบวนการในการ Ascension นะตอนนี้ มันอยู่ในรูปแบบลักษณะนี้ที่นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างเนี่ย มันเป็นแค่แบบเศษส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง โลกของเราทั้งใบเลยนะคะ คือมัน มันจะเปลี่ยนไปทุกมุมมองทุกมิติเลยนะคะ ทั้ง ทั้งระบบเลย การเมืองการปกครอง การเงิน การธนาคาร การศึกษา การความเชื่อสังคมศาสนา เอ่อ เทรนด์อะไรต่างๆ คือความรู้อะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งแวดล้อมอะไร มันเปลี่ยน เปลี่ยนทุกมิติอะค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนทุกมิติเลยที่เราเคยรับรู้นะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเพื่อที่จะ อ่า ให้ ให้ ให้มนุษย์เราอะ ค่อยๆปรับตัวนะคะ ค่อยๆปรับตัวว่า อ่ะ อันนี้มี สิ่งใหม่มานะ มีสิ่งใหม่มานะ มีสิ่งใหม่มานะ แต่มนุษย์อะ โดยธรรมชาติอะ ปรับตัวเก่งอยู่แล้วนะคะ ปรับตัวเก่งอยู่แล้ว และเราจะปรับตัวได้ไวมากขึ้นหากผู้คนได้รับรู้ข้อมูลแล้วตื่นรู้เนี่ย มันจะไว แล้วมันจะมีความเร็วในการเปลี่ยนแปลงนี่คือแบบ ฟาสต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ค่ะ ที่ผู้ที่ตื่นแล้วเนี่ย <laughs> คือ ไม่ได้มีข้อสงสัยข้อกังขาอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับการวิวัฒน์ของโลก คือรู้ตระหนักรู้ด้วยข้อมูลนะคะ ด้วยความรู้จากจักรวาลสากล ด้วยการตระหนักรู้ด้วยตัวเอง ด้วยการสัมผัสจากสภาวะภายในที่เชื่อมต่อที่ดาวน์โหลดข้อมูลที่นำมาแก้ไขปัญหาตัวเองนะคะ ได้แบบ เปลี่ยนตัวเองจากข้างในเป็นคนใหม่ คือรู้กระบวนการในการสร้างที่แท้จริง รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใคร แล้วก็ เรา อ่า มีความสามารถอะไร บ้าง ศักยภาพอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะสรรสร้างได้ ก็มาใช้มาทดลองมาทำมาสร้าง ชีวิตของตัวเองเป็น เป็นโลก เป็นโลกของตัวเองที่ ที่เห็นตามโลกความเป็นจริงของตัวเองเป็นไทม์ไลน์ใหม่ ที่มันสามารถ เอ่อ อธิบายที่เป็นมิติสามที่เข้าใจคือที่มันสามารถปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมภายนอกผู้คนภายนอก ให้เป็นไปตามอย่างใจเรา อยากจะให้เป็น แต่จริงๆแล้วการทำงานของมันคือเป็นกระบวนการที่มันสะท้อนนะคะ สะท้อนจากความเป็นข้างในของเราอะ สิ่งแวดล้อมภายนอกกับผู้คนภายนอกอะ ก็เลย เล่นบทใน ในเส้นไทม์ไลน์ที่ ที่เป็นการสั่นสะเทือนสูงที่ ที่มันเทียบเท่ากับการเป็นของเราที่มันเป็นการสั่นสะเทือน สูงในระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับว่าผู้คนทำไมเปลี่ยนไปนะคะ ทำไมพูดกันง่ายขึ้น ทำไมเข้าใจกันง่ายขึ้น ทำไมไม่ถือสาหาความกับเราเลยนะ ทั้งๆที่แต่ก่อนพูดอะไรไปเขาก็ต้องเถียง เขาก็ต้องแบบ เอ่อ ไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเป็นการเป็นของเราที่ มันเป็นจากเนื้อแท้แล้วก็เชื่อมั่น อย่างมีจุดยืน ไม่สั่นคลอน ภาพสะท้อนนะคะ มันก็จะเป็นผู้คนที่ไม่สั่นคลอนกับเราเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเรายัง เรา เรา เรารู้ เราเชื่อมั่นนะคะ แต่ว่าเรายังสั่นคลอนอยู่อะ สภาพแวดล้อมข้างนอก ผู้คนข้างนอกอะค่ะ เขาก็สั่นคลอนตาม ตามการสั่นสะเทือนของเราเช่นเดียวกันว่า อ้าว วันนี้ ก็ ก็ดูคล้อยตามเราดีนะ ก็ดู เอ่อ เป็นมิติเดียวกันนะ แต่พอพรุ่งนี้มาทำไมเป็นอีกมิติหนึ่งไป คือตัวเราเองนี่แหละนะ มันเป็น มันเป็นภาพสะท้อนว่า เออ เราเองก็ยัง ยังไม่มั่นคงกับการสั่นสะเทือนของตัวเองนะคะ มันก็จะเป็น อ่า ผลสะท้อนของ ของ ของโลกของเราที่เราสร้างจาก จากจิตของเรา จากจิตสำนึกของเรา จากระดับจิตสำนึกของเรานี่เองนะคะ นี่เป็น นี่เป็น อ่า ช่วงเวลาแห่งการ สร้างสรรค์อย่าง อย่างมั่นคง อย่างวางใจ อย่าง เชื่อมั่น เอ่อ กับ กับการเป็นของตัวเองจริงๆ กับ กับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจริงๆ ที่เราจะต้องโฟกัสในการ ในการ อ่า สร้างของเราอะค่ะ ในการเปลี่ยน เปลี่ยนคลื่นการสั่นสะเทือนของเราอะค่ะ เพื่อที่ เราก็ทำงานกับตัวเราเองนี่แหละ แต่ว่าทุกผู้ทุกคนที่ตื่นก็คือทำงานกับตัวเอง แล้วพลังงานมวลรวมอะค่ะ มันก็จะแบบเป็นพลังงานที่มัน มันสร้างโลกใหม่ได้ ได้ ได้อย่างเข้มข้นขึ้นนะคะ ได้อย่างเข้มข้นขึ้น แล้วก็มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มันก็เร็วกว่าปีที่แล้ว แล้วปีที่แล้วก็เร็วกว่า สองสาม ปีที่แล้วนะคะ คนตื่นกันเยอะ แล้วก็การสั่นสะเทือนของโลกเราเนี่ย มัน มันสูงขึ้นมากๆแล้วนะตอนนี้ สำหรับผู้ที่ตื่นนะ แล้วก็ เอ่อ คือบางคนก็บอกว่าแล้วแล้วคนรอบข้างเขายังไม่ตื่นอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจนะ <laughs> คือไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะตื่นหรือไม่ตื่น ถึงเวลาเดี๋ยวเขาตื่นเองนะ เราสนใจตัวเราให้มากที่สุด เพราะงานที่สำคัญที่สุดคือการทำงานกับตัวเอง การที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเสถียรนะคะ อย่างเสถียรอย่างสมดุลเนี่ย เราก็ต้องทำงานหนักกับตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราไม่ได้มีหน้าที่ไปโฟกัสสิ่งอื่นภายนอกคนอื่นภายนอก เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นคนอื่น ไม่ใช่นะคะ หน้าที่ของเราแก่นแท้เลย ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าซอสก็สร้างเรามาอย่างนี้นะ คือทุกคนจะต้อง ทำหน้าที่ของตัวเอง คือรับผิดชอบ คลื่นพลังงานของตัวเอง แล้วก็สร้างนะคะ สร้าง สร้างชีวิตของตัวเอง มันเป็นความรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวเอง ถ้าเรา ทำเช่นนี้แล้วอะค่ะ ผู้คนภายนอกคือเราจะช่วยเขาโดยปริยายนะ เรายิ่งตื่น เรายิ่งเสถียร เรายิ่งสมดุล เรายิ่งมั่นคง สิ่งแวดล้อมภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น คือเราก็เป็นคลื่นพลังงานที่กระเพื่อมไปกระตุ้นต่อมตื่นของเขานะคะ ได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ณช่วงเวลานี้นะคะ ที่ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการ Ascension เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อยู่ในความฝึก ฝึกความเสถียร <laughs> ฝึกความเสถียร ฝึกความสมดุล ฝึกการเป็น ของคลื่นพลังงานในมิติสูง ให้คงสภาวะนั้นไว้ได้ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ คืออยู่กับปัจจุบันขณะ ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นั่นแหละ นี่คืองานของเราณตอนนี้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ